สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้น้าสิงโตเช่นเคยหรือว่าเจ๊สิงโตนะครับ แต่วันนี้เป็นน้านะฮะเป็นน้าสิงโต วันนี้เราก็ มาเปิดตัวเปิดตัวคอยดีวีโก้ ตัวใหม่ตัวใหม่เลยตัวใหม่ ได้ทำการผสมผสาน อย่างนู้นอย่างนี้ให้มาเป็นตัวใหม่ แล้วก็รูปลักษณ์อ่อนช้อยสวยงาม นะครับก็ก็สามารถใส่ได้เหมือนเดิมใส่ตั้งแต่ปีศูนย์ห้ายันปีสิบเอ็ดหรือว่า เป็นวีโก้ก่อนที่เป็นรีโวใส่ได้เกือบทุกรุ่นเลยนะครับ แล้วก็ แป๊บโปรชั่นหัวฉีดก็ไม่ไม่ไม่ติดนะครับก็เราได้ อันนี้เป็นตัวเป็นชิ้นงานตัวอย่าง มาให้ เอฟ ซี นะสิงโตหรือว่าใครที่ใช้วีโก้ ใช้วีโก้อยู่นะครับวีโก้ หนึ่ง เค ดี สอง เค ดี อะไรเงี้ยนะครับ ใส่ได้แน่นอนแล้วก็รูปลักษณ์สวยงามด้วย ตัวใหม่ล่าสุดเลยวันนี้มาเปิดตัวครั้งแรกเลย อันนี้เป็นอันแรกที่ที่ที่ทำเลยนะ ก็จะเป็นอ่า อ่าเป็นงานอ่าดัดทรายดัดทรายก่อนแล้วก็ อ่า เอามาผ่าเพื่อให้มันได้รูปทรงที่สวยงามนะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเป็นๆตัวจริงๆกันเลย ว่าถูกตาถูกใจหรือว่าใส่แล้วว้าวหรือเปล่าว้าวว้าวว้าวอ่ะ ดูว่าใส่แล้วว้าวหรือเปล่า เรามาดูกันเลยนี่นะครับ ปิ้งเนี่ยฮะ นี่ เป็นฮะกล้องชัดนะครับ เป็นฮะรูปทรงสวยงาม นี่เลยสวยงามมาก สวยงามรูปทรงสวยงามอันนี้ก็เป็นงานตัวอย่างนะครับมาให้ เอฟ ซี นะสิงโตหรือว่า ใครที่กำลังเล็งหา คอยดีเวอร์ชั่นใหม่ที่ สไตล์ใหม่ๆอ่าแบบใหม่ๆนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะมีผมเดี๋ยวจะมีชุดเต็มชุดเต็มก็คือเดี๋ยวทำคลิปชุดเต็มก็คือใส่กับรถวีโก้วีโก้นะครับวีโก้พีเรนเนอร์นะครับก็จัด จัดเต็มทั้งระบบนะครับก็เป็นงานดัดทรายแล้วก็เป็นอ่าอินเตอร์อินเตอร์ก็ทรงใหม่ เดี๋ยวอินเตอร์กับคอยดีนี้จะไปอยู่คู่กันในวีโก้นะครับแล้วก็ อ่า เอฟ ซี นะสิงโตก็คอยติดตามดูแล้วกันก็ช่องทางติดตามก็ TikTok นะครับ TikTok ก็มี TikTok ก็เป็นอ่า โอ เอ็น อี แล้วก็อินเตอร์ภาษาอังกฤษนะครับส่วนอ่า ส่วน ส่วนส่วนเพจนะครับเพจก็จะเป็นมี อ่าบุญเที่ยงขุนภักดีแล้วก็เพจ โอ เอ็น อี อินเตอร์บ้านแพ้วนะครับก็ไป ไปไปไปดูกันได้เลยแล้วก็ไปกดติดตามให้น้าสิงโตด้วยนะแล้วก็น้าสิงโตก็จะมีมีช่องใหม่สำหรับ YouTube ด้วย มีช่อง YouTube ด้วยก็ช่อง YouTube ก็จะมีงานของของน้าสิงโตแล้วก็จะเป็นงานสอนเชื่อมด้วยนะสอนเชื่อมเดี๋ยวเราจะทำคลิปสอนเชื่อมเป็นขั้นตอนเลยว่าวิธีฟันป้องวิธีเชื่อม ปีเนียมบางปีเนียมหนา รวมทั้ง ใช้อุปกรณ์หัวเชื่อมแบบไหนนะครับ แล้วก็เราก็เราก็เดี๋ยวจะมีอ่าอย่างเพื่อนช่างคนไหนที่ปรับตู้ไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เงี้ย ก็เดี๋ยวน้าสิงโตก็จะมีคลิปแบบนั้นด้วยใน YouTube นะครับ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะครับฝากติดตามด้วยนะครับ YouTube แล้วก็ YouTube ถ้าเกิดได้ได้พันพันผู้ติดตามเมื่อไหร่เดี๋ยวน้าสิงโตจะมีแจกนะครับ เดี๋ยวดูว่าจะแจกเสื้อแจกอะไรเดี๋ยวดูอีกทีดูอีกทีแล้วเดี๋ยวมีแจกแน่นอน แจกแน่นอน โอเค วันนี้ก็สิงโตก็ อ่ะนี่เป็น มาคุยถึงเรื่องคอยดีตัวใหม่สำหรับวีโก้นะครับ ดูนะฮะดูสวยงามนะฮะ ดูนะครับ อ่าท่านี้มั่งนี่สุดท่านี้เป็นไงเห็นไหม อ่านอ่านมองหน้า เนี่ยได้นะเดี๋ยวนะ ทรงใหม่ได้เลย อ่าใครอยากรู้ราคาหรือว่าอะไรก็ สอบถามมาได้เลยเพจ ONEอินเตอร์บ้านแพ้วหรือว่าอ่า YouTube หรือว่า Facebook ก็ได้นะครับ สอบถามมาได้นะครับ โอเคครับวันนี้สิงโตก็มานำเสนอคอยดีตัวใหม่วีโก้ ปีศูนย์ห้าเอาเป็นว่าวีโก้ยันก่อนก่อนจะเป็นรีโวใส่ได้หมดเลย แล้วก็รูปลักษณ์สวยงามตัวใหม่ล่าสุด โอเคครับ วันนี้สิงโตก็ ฝากไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ ว้าว